ตัดมาที่โปชคาที่กำลังนั่งให้เมคอัพสร้างรอยแผลที่ถูกโบยให้ ก่อนที่เขาน่ะจะเดินไปหากรีชาที่ยืนตกปลาอยู่ และเปิดแผลให้กรีชาดู และก็บอกว่านี่นะคือความผิดของเขา ที่ต้องมาเจ็บตัวแทนกรีชา แต่พี่กรีชานะก็กลับมองมันเหมือนไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลย ระหว่างนั้นลิซ่าก็ขี่ม้าเข้ามา ก่อนที่จะหยุดอยู่ห่างไปไม่ไกล จากนั้นเธอน่ะก็เหวี่ยงขาลงจากม้าจนทำให้กางเกงในสีแดงโผล่ออกมา พี่กรีชาที่เห็นเข้าก็ปากพล่อยไปตามนิสัย ร้องถามว่ากางเกงในสวยดีนะสักพักพี่กรีชาก็นึกขึ้นได้ว่าผู้คนในสมัยนั้นน่ะ ไม่ได้สวมกางเกงในกันนี่หว่า จึงรีบทิ้งคันเบ็ดและวิ่งไปหาลิซ่า และก็ถามเธอว่าเธอน่ะ ได้กางเกงในมาจากที่ไหนกัน ลิซ่านะก็ไม่ตอบ กรีชานะจึงจับเธอกดลงกับพื้น และเปิดกระโปรงของเธอ เพื่อดูกางเกงในให้เห็นกับตา แต่ว่าก็กลับไม่พบกับสิ่งที่หวัง ทางโปสคาที่ตามมาจึงลากกรีชาออกมา แล้วทางกรีชาน่ะ จึงคิดว่าตัวเองตาฝาดไป จึงเดินกลับไปด้วยความผิดหวัง